สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เนี่ยนะคะ ทีมงานของพวกเราได้ลงพื้นที่หาทรัพย์สวยๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ พี่ชัญญารู้ไหมคะว่าที่ไหน ลองทายดูสิคะ
อยู่ที่ไหนนะคะน้องเน็ต
เน็ตขอบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่หนองสองห้องค่ะ ใกล้สี่แยกไฟแดงหนองตะคง เส้นทางไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตหนองระเวียงค่ะ อยู่ใกล้ร้านปาโก้หมูกระทะบุฟเฟ่และโลตัสหัวทะเล แหล่งชุมชนเนี่ยหนาแน่น ล้อมรอบร้านค้าขายและโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่ๆ เช่น โครงการศุภลัย โครงการอยู่สบาย และยังมีโครงการขนาดเล็กๆ หลายล้อมอีกมากมายเลยค่ะพี่ชัญญา
ราคาคงจะแพงน่าดูเลยนะคะน้องเน็ต
ราคาจับต้องได้เลยนะคะพี่ชัญญา
อ๋อ พี่ขับผ่านเส้นนี้ทุกวัน อย่างที่น้องเน็ตเล่ามาทั้งหมดมันใช่เลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่ดินทำเลทองอยู่ ตอบโจทย์แปลงนี้ได้ดีเลยค่ะ เหมาะกับการลงทุนเปิดร้านคาเฟ่ ร้านอาหาร ศูนย์รถยนต์ หรือศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ จะประกอบการค้าอะไรก็ดีไปหมด เพราะว่าเป็นแหล่งเข้าหาชุมชนได้ง่าย ทำธุรกิจเติบโตได้รวดเร็ว คืนทุนได้ในระยะเวลาสั้นๆค่ะ
พี่ชัญญามองตรงกับหนูเลยค่ะ เพราะที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวา หรือ 522 ตารางวาค่ะ
น้องเน็ตคะ เจ้าทรัพย์เขาเปิดราคาตารางวาละเท่าไหร่คะเนี่ย
จะว่าแพงก็ไม่แพงนะคะพี่ชัญญา เจ้าทรัพย์เขาเปิดราคาที่ตารางวาละ 29,000 บาทค่ะพี่ชัญญา หากท่านผู้ชมนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามทางเรานะคะ ได้ที่เบอร์ 0819558883 พวกเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ หรือจะทักมาที่เพจ ขายและซื้อที่ดินโคราชอสังหา บายชายน้อยก็ได้นะคะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะน้องเนท
ใช่แล้วค่ะพี่ชัญญา
ท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราทีมงานโคราชอสังหา และคลิปหน้าเราจะค้นหาที่ดินสวยๆ ทำเลดีๆ มาฝากแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ